สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคน วิชาภาษาไทยกับครูปูวันนี้นะคะ เราเดินทางมาถึงหน่วยสุดท้ายของภาษาไทยกันแล้วนะคะ ก็คือหน่วยที่ 16 พางเพียงพสุธา นี่คือเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในบทนี้นะคะ ก็คือเรื่องคำราชาศัพท์และการศึกษาค้นคว้า แต่ก่อนอื่นเราไปเรียนคำศัพท์น่ารู้ในหน่วยนี้กันก่อนค่ะ คำแรกนะคะ คำนี้อ่านได้2อย่างนะคะ อ่านว่าประวัติศาสตร์ก็ได้ หรือประวัติศาสตร์ก็ได้นะคะ ก็คือวิชาที่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่เป็นมาตามที่บันทึกไว้เป็นหลักฐานค่ะ อพยพนะคะ หมายถึงการย้ายครอบครัวจากถิ่นหนึ่งไปอยู่อีกถิ่นหนึ่ง หรือว่ายกพวกย้ายจากถิ่นเดิมไปก็ได้ค่ะ สังเกตคำตัวสะกดด้วยนะคะ อาณาจักรหมายถึงเขตแดนที่อยู่ในอำนาจปกครองของประเทศหนึ่งหนึ่ง นักปราชญ์คำนี้เจอบ่อยนะคะ ก็คือแปลว่าผู้รู้ผู้มีปัญญา รัชกาลนะคะ หมายถึงเวลาครองราชสมบัติแห่งพระราชาองค์หนึ่งหนึ่งนะคะ รัชกาลใช้กอไก่สระอาลอลิงสะกดนะคะ ดาราศาสตร์หมายถึงวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวและปรากฏการณ์ต่างๆของวัตถุในท้องฟ้าค่ะ สวรรคต สวรรคตนะคะ หมายถึงไปสู่สวรรค์หรือว่าตายนะคะ เป็นคำราชาศัพท์สำหรับพระเจ้าแผ่นดินค่ะ โอรสก็เป็นคำราชาศัพท์เช่นเดียวกันแปลว่าลูกชายค่ะ ครองราชย์ ครองราชย์หมายถึงครองราชสมบัติหรือว่าครองแผ่นดินค่ะ พระชนมายุ คำนี้แปลว่าอายุนะคะ จะใช้กับพระเจ้าแผ่นดินเช่นเดียวกัน พรรษา พรรษาจะแปลว่าปีนะคะ เช่น มีพระชนมายุ 20 พรรษา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เป็นคำราชาศัพท์ค่ะ บรมวงศานุวงศ์ คำนี้นะคะ หมายถึงพระประยุรญาติใหญ่น้อยทั้งหมดทุกราชสกุลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แปลว่า เครือญาติของพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ ปูชนียสถาน คำนี้หมายถึงสถานที่ซึ่งเป็นที่ควรแก่การเคารพบูชาค่ะ ปราง คำนี้มีคอควายการันจะหมายถึงสิ่งก่อสร้างที่มียอดสูงขึ้นไปรูปร่างคล้ายฝักข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับอยู่ส่วนยอดจะเรียกว่านพศูนย์ค่ะ เช่นพระปรางสามยอดค่ะ ดำริ คำนี้อ่านว่าดำรินะคะ แปลว่าคิดไตร่ตรองค่ะ มรดก แปลว่าทรัพย์สินของผู้ตายที่ตกทอดแก่ทายาทค่ะ เอกราช หมายถึงเป็นอิสระไม่ขึ้นแก่ใคร กบฏ คำนี้ตอประตักสะกดนะคะ แปลว่าผู้ประทุษร้ายต่ออาณาจักรนะคะ หรือผู้ทรยศค่ะ อัจฉริยะ แปลว่ามีปัญญาความสามารถเกินกว่าระดับปกติ คะยั้นคะยอ หมายถึงรบเร้าเซ้าซี้เพื่อชักชวนให้ทำตามหรือตกลงใจ พระเนตร คำนี้เป็นราชาศัพท์แปลว่าดวงตาค่ะ ข้าราชบริพาร หมายถึงคนที่ถวายตัวเป็นข้าของกษัตริย์หรือเจ้านายอย่างจงรักภักดีค่ะ พสุธา แปลว่าพื้นดิน พื้นแผ่นดินนะคะ ภาษี สังเกตตัวสอหรือสีนะคะ หมายถึงเงินที่รัฐหรือท้องถิ่นเรียกเก็บจากบุคคล เพื่อใช้จ่ายในการบริหารประเทศหรือท้องถิ่นค่ะ ขนบธรรมเนียมนะคะ หมายถึงแบบอย่างที่นิยมปฏิบัติกันมาตามสังคมหนึ่งๆค่ะ และรัตนโกสินทร์นะคะ ก็คือนามส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งเป็นชื่อเมืองหลวงของไทยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดให้พร้อมนะคะ แล้วลงมือทำแบบฝึกหัดพร้อมกันค่ะ แบบฝึกหัดมี2ตอนนะคะ ตอนละ5ข้อเท่านั้นนะคะ ตอนที่1ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์จากคำอ่านที่กำหนดให้ให้ถูกต้องนะคะ คำศัพท์ทั้งหมดมีอยู่ในคลิปที่ครูพูดไปแล้วทั้งสิ้นค่ะทำได้เลยนะคะ ส่วนตอนที่2จะเป็นการอ่านประโยคแล้วพิจารณาคำที่สะกดผิดนะคะ ให้ขีดเส้นใต้แล้วเขียนแก้คำที่ผิดให้ถูกต้องนะคะ มี5ข้อเช่นเดียวกันค่ะงานทั้งหมดนี้นักเรียนจะทำลงในสมุดก็ได้ หรือจะปริ้นออกมาก็ได้ หรือจะทำในคอมในโทรศัพท์แล้วส่งเป็นไฟล์ให้ครูก็ได้นะคะ เสร็จแล้วส่งในกลุ่มส่งงานวิชาภาษาไทยเช่นเดิมนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ